สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้พบกับผมนะครับ เหินฟ้าพาเที่ยวนะครับ วันนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนกันไปเจอกันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่จังหวัดสระบุรีอำเภอแก่งคอยนะครับผมสถานที่นี้ก็คือละเมอแคมป์นะครับผมคนที่เคยมาก็จะรู้ว่าสวยมากนะครับผมชอบมากบรรยากาศอย่างนี้แล้วเป็น <sighs> สู่บรรยากาศที่ชื่นใจจริงๆนะครับผมหลังจากที่อยู่ในเมืองนะครับผมก็มาสู่บรรยากาศธรรมชาติเข้าร่างกายกันบ้างนะครับผมทำงานก็เหนื่อยแล้วก็ต้องมีเวลาพักผ่อนให้ตัวเองบ้างแล้วกับครอบครัวนะครับผมก็ จะพาไปดูบรรยากาศนะครับผมสำหรับลานกางเต็นท์ที่นี่นะว่าโอเคไหมสวยไหมสำหรับผมมีความสุขมากๆครับผมได้อยู่กับคนที่เรารักอยู่กับครอบครัวอยู่กับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมก็ ฝากช่องผมด้วยนะ อันนี้ผมเป็นเปิดช่องใหม่นะครับผมก็ ฝากเพื่อนๆนะครับเป็นกำลังใจฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากคอมเมนต์ให้กันด้วยนะ ผมก็จะลงคลิปเที่ยวแบบนี้นะครับไปเรื่อยๆเลยนะกันนะครับ ก็ เนาะชีวิตนะครับผมอยากทำอะไรก็ทำนะครับผม เดี๋ยวมีบรรยากาศนะครับจะถ่ายให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนี่เต็นท์ของผมเองนะครับผมแล้วก็พวกพี่ๆนะครับผมแบบบอกว่าตลกกันมากๆนะครับผมแต่ละคนนะครับมีแต่เสียงหัวเราะทั้งนั้นนะครับแล้วก็เต็นท์เพื่อนผมอีกด้วยเนาะ
คิดจะแคมป์มันต้องแคมป์
เป็นไงครับคิดจะแคมป์มันต้องแคมป์อย่างที่พี่เขาบอกนะครับผมให้เต็มที่และสนุกไปกับมันนะครับ ก็เดี๋ยวผมถ่ายบรรยากาศในการที่ผมกางเต็นท์กันนี่เป็นเต็นท์ของผมเองเป็นไงสวยไหม เต็นท์ของเพื่อนผมก็จะใหญ่นิดนึงนะ นี่หลานสาวครับน่ารักไหมนี่ครับคือบรรยากาศนะครับน่าเล่นน่าพักผ่อนจริงๆนะครับผม เพื่อนๆเห็นแล้วอยากมาใช่ไหมล่ะที่นี่นะครับสระบุรีไม่ไกลเลยนะครับผม ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดติดตามฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะพอดีผมเพิ่งเปิดช่องใหม่ด้วยอยากลองทำอะไรที่ไม่เคยนะครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
นี่คือลานกลางนี้นะครับ